แม่โบคะลูกแปดเดือนนะคะกำลังเกาะยืนเกาะเดินค่ะมีอาการคือท้องเสียถ่ายเหลวนะคะเป็นเพราะลูกเนี่ยถ่ายยืดตัวหรือเปล่าคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์กับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะสุภาพรเรงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะคุณแม่นะคะที่มีลูกเล็กนะคะโดยเฉพาะหนึ่งขวบปีแรกนะคะมักจะเจอปัญหาก็คือว่าน้องค่ะมีอาการคือถ่ายเหลวท้องเสียนะคะโดยเฉพาะช่วงที่น้องนะคะเริ่มทำพัฒนาการตามวัยของน้องได้ไม่ว่าจะเป็นจากนอนคว่ำไปเป็นนอนหงายนะคะไปเป็นคืบไปเป็นนั่งเกาะยืนเกาะเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มักจะเจอว่าลูกค่ะมีอาการถ่ายถ่ายเหลวท้องเสียนะคะเอ๊ะเป็นเพราะว่าลูกค่ะถ่ายยืดตัวหรือเปล่าคะเดี๋ยวแม่โบอธิบายให้ฟังนะคะก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่านิยามของของคำว่าท้องเสียนะคะเราจะใช้เกณฑ์อะไรมาจับบ้างก็จะมีอยู่สามข้อด้วยกันเนาะนั่นก็คือหนึ่งนะคะลูกถ่ายเป็นน้ำนะคะปริมาณคือมากกว่าสามครั้งต่อวันขึ้นไปหรือถ่ายนะคะแล้วมีมูกเลือดปนนะคะหนึ่งครั้งต่อวันขึ้นไปนะคะหรือว่าถ่ายปริมาณมากนะคะหนึ่งครั้งต่อวันขึ้นไปนะคะถ้าเข้าได้กับสามเกณฑ์นี้ก็จะถือว่าเด็กคนนั้นนะคะมีอาการคือท้องเสียทีนี้ย้อนกลับมาแล้วเอ๊ะทำไมน้องเด็กอะในหนึ่งขวบปีแรกนะคะจึงมักจะเจอว่าน้องค่ะถ่ายเหลวท้องเสียโดยเฉพาะช่วงที่น้องค่ะมีการทำพัฒนาการอย่างอย่างหนึ่งอย่างใดได้นะคะยกตัวอย่างเช่น จากนอนหงายไปเป็นนอนคว่ำไปเป็นคืบไปเป็นนั่งเกาะยืนเกาะเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าน้องเขาทำพัฒนาการ อย่างอื่นได้นึกออกไหมคะแล้วเขาก็จะมีการแบบสำรวจโลกนะคะก็จะใช้มือของเขาเนี่ยค่ะมีการหยิบจับสิ่งของนะคะเข้าปากเกาะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เอามือค่ะเข้าปากนะคะซึ่งอาจจะด้วยที่ว่าเขาใช้มือนะคะสำรวจโลกหยิบจับสิ่งของต่างๆใช่ไหมคะก็อาจจะมีเชื้อไวรัสปนเปื้อนอยู่นะคะแล้วน้องก็เอามือเข้าปากใช่ไหมคะเชื้อไวรัสเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้าไปในร่างกายของน้องนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ลูกค่ะมีอาการก็คือท้องเสียถ่ายเหลวนะคะจากการติดเชื้อไวรัสนี้ได้ซึ่งโดยทั่วไปค่ะอาการของการติดเชื้อ จากไวรัสนี้นะคะอาการมันก็มักจะหายค่ะอย่างน้อยเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันนะคะอาการท้องเสียเนี่ยก็มักจะดีขึ้นเองนะคะแต่ทีนี้ค่ะคุณแม่จะต้องมาดูว่าในการถ่ายของน้องค่ะน้องคือจะต้องแบบถ่ายเหลวเฉยๆนะไม่ได้มีไข้นะไม่ได้มีแบบว่า ปากแห้งไม่ได้มีกระหม่อมด้านหน้าบุ๋มนะคะไม่ได้แบบมีปัสสาวะออกน้อยปัสสาวะแบบเหลืองเข้มเลยนะคะไม่ได้มีในส่วนของถ่ายเป็นมูกหรือว่าถ่ายเป็นเลือดปนออกมานะคะก็คืออาจจะมีแค่ถ่ายเหลวเฉยๆไข้อะไรก็ไม่มีถ้าในกรณีแบบนี้นะคะก็คือน่าจะเกิดจากการ ติดเชื้อไวรัสธรรมดานะคะก็คือเน้นดูแลนะคะให้ลูกค่ะได้รับสารน้ำที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะถ้าลูกของคุณแม่นะคะกินนมของคุณแม่นะคะก็ให้ลูกดูดเต้าได้เลยนะคะหรือว่าจะปั๊มให้ลูกกินก็ได้ในคุณแม่ที่เป็นคุณแม่นักปั๊มนะคะหรือว่าคุณแม่คนไหนนะคะที่ ให้ลูกกินนมชงนะคะก็ชงนมให้ลูกกินนะคะคือพยายามอย่าให้ลูกค่ะมีอาการขาดน้ำนั่นเองถ้าสมมุติว่าลูกนะคะ สองสาม วันอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะมีแนวโน้มเป็นเพิ่มมากขึ้นนะคะถ่ายแล้วก็มีเป็นมูกนะคะหรือว่ามีเลือดปนนะคะมีไข้ร่วมด้วยปัสสาวะออกน้อยนะคะเอ่อเริ่มมีอาการคือปากแห้งกระหม่อมบุ๋มอะไรแบบนี้ถ้าในกรณีแบบนี้ต้องพาลูกหา